เขาต้องลวกเส้นก่อนผักทีหลัง
มันก็แล้วแต่นี่พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวคนพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เออจะมาเถียงอะไรกันเหรอ
เดี๋ยวไม่ให้กินเลยเดี๋ยว โอ้โหดูท่าเลย
อ้าวเนี่ย
นี่ทำไมเส้นน้อยจังอะ
ดูแลสุขภาพ
ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ หมูตุ๋นนะที่คีบเหรอที่คีบหนูที่คีบให้หน่อย นี่ของพนักงาน โอ้โห เอานี่อีกหน่อยมะ น้ำส้มน้ำส้ม หม้อใหญ่มากค่ะ
น้ำซุปแบบถึงๆอ่ะเนี่ย
น้ำลายหกเลย
เนี่ย